สวัสดีครับ วันนี้ลุงกรจะพามาร้านกาแฟร้านลับที่หนึ่งนะครับ อยู่แถวแถวหัวหมาก อยู่ในคอนโดยูดีไลท์หัวหมากสเตชันนะครับ จากหน้าคอนโดเราก็เดินเข้าไปทางนี้เลยครับ และเราก็มาถึงร้าน Bukscof ร้านนี้นะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เปิดถึง สี่โมงเย็น และวันเสาร์อาทิตย์เปิดถึง สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็นนะครับ ร้านนี้ตกแต่งในสไตล์ของ Bookstore นะครับ มีหนังสือมากมายให้เลือกสรรมาอ่านนะครับ ในส่วนของเครื่องดื่มนั้นลุงได้เลือกอเมริกาโน่เย็นคั่วกลางไม่หวานมาทานนะครับ ซึ่งเป็นเมนูประจำที่ลุงเลือกดื่มอยู่แล้วครับ และทางร้านก็มีเมล็ดกาแฟคั่วสำเร็จรูปทั้งคั่วกลางและคั่วเข้ม รวมไปถึงขนมที่อยู่ในตู้วางจำหน่ายตรงหน้าเคาน์เตอร์ด้วยครับ ในส่วนของเมล็ดกาแฟนั้นมั่นใจคุณภาพได้เลยครับ ทางร้านคัดสรรเมล็ดกาแฟและโรงคั่วเป็นอย่างดีครับ ส่วนภายในร้านคุณลูกค้าสามารถสั่งเครื่องดื่มและขนม มานั่งทานระหว่างอ่านหนังสือชิลๆหรือทำงานไปพลางๆได้ครับ เจ้าของร้านใจดีครับ ไม่ว่าแน่นอน มาถึงนาทีนี้ลุงก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ